ก็สวัสดีนะครับสำหรับนักขุดมือใหม่แล้วก็ชาวคริปโตทุกท่านนะวันนี้ผมนาย CJ นะผมจะมาเปิดให้ดูนะว่าวันนี้ รายได้ที่ต่อวันเนี่ยมันเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็วันนี้วันที่ 11 นะครับ เดือนพฤษภาคมถ้าเราขุดผ่าน Hpool นะครับด้วยนะครับ ด้วยทั้งหมดตอนนี้ที่ผมขุดอยู่คือ 26 พลอตนะครับ รายได้ผมเข้ามาเท่านี้นะ นี่ อันนี้คือตัดยอดนะครับวันที่ 11 นะ ก็เรามาดูกันว่ารายได้เท่าไหร่ 0.00535165 นะครับ คูณนะครับ ราคา ปัจจุบันเนาะ1,063 ดอลลาร์นะครับ 1,063 นะครับคูณ 32 นะครับ ตกวันละ 180 นะครับอันนี้คือผมมี 25 พลอตนะครับ ก็เอาหาร 25 ดูนะครับตกพอร์ตละ 7 บาทนะครับ ได้วันละ 7 บาทต่อพอร์ต เพราะฉะนั้นนะครับณวันนี้ลองไปคิดคำนวณดูนะว่าคุณจะทำกี่พลอตนะครับเพราะว่าการจะสร้าง1พลอตอ่ะ มันใช้เวลาเยอะมากนะครับ แล้วก็ราคาตรงเนี้ยมันก็ขึ้นขึ้นลงลงนะ เนี่ยแล้วยิ่งคุณเข้ามา เริ่มขุดช้านะครับหรือณตอนเนี้ยถ้าคนแห่เข้ามาในพูเยอะขึ้นนะครับ ส่วนแบ่งมันก็จะลดลงนะครับ ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะยิ่งคนเข้ามาอยู่ในพูอ่ะมันยิ่งหารกันเยอะนะครับรายได้ตรงเนี้ยมันก็จะลดลงนะถ้าคุณหยุดอยู่กับที่อ่ะ คุณหยุดอยู่กับที่เมื่อไหร่อย่างเช่นคุณมีแค่2เทราไบต์แล้วคุณหยุดแค่2เทราไบต์อ่ะแน่นอนนะฮะมันไม่มีทางที่คุณจะได้รายได้เท่าเดิมทุกวันนะมันวันต่อมามันจะลดลงลดลงลดลงนะเนื่องจากส่วนแบ่งมันเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็มีหลายท่านที่ยังไม่เข้าใจนะเกี่ยวกับการขุดฮาร์ดดิสก์อ่ะบางคนแบบว่าอยากมีรายได้ ถอนทุกวันอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ซึ่งมันมีกฎเกณฑ์ของมันอยู่นะการจะถอนเนี่ยมันมีขั้นต่ำอยู่นะมันอยู่ที่ 0.2 นะครับ XCH เนี่ยซึ่งกว่าผมจะถึงเนี่ยโอ้โห อีกนานเลยนะครับเดี๋ยวผมจะคำนวณแล้วกันนะครับว่า 0.2 เนี่ยถ้าผมแรงขุดเท่านี้นะได้เท่านี้ทุกวันนะซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเนาะ แต่เราลองมาคำนวณกันเล่นๆนะ หารนะครับ 0.2 หาร 0.00535 นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณอีก37วันนะ อีก37วันน่ะจะได้ถอนทีหนึ่งอ่ะมันนานมากเลยนะครับ ถ้ามี25พลอตเท่าผมอ่ะโอ้โหนี่เท่านี้นะครับอีก37วันได้ถอน ก็ คิดคำนวณดูดีๆนะครับ คือบางคนเข้ามาเพราะว่าเห็นรายได้ว่าแบบ1เทราไบต์หาเงินได้เท่าไหร่อย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้คิดให้รอบด้านนะ ว่ามันมีปัจจัยอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาเหรียญไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่คนแห่เข้ามาและส่วนแบ่งมันน้อยลงนะ ก็อัตราการคืนทุนมันจะน้อยลงเรื่อยๆนะครับ มันจะนานไปเรื่อยๆนะ กว่าคุณจะคืนทุนอ่ะ เพราะฉะนั้น นะตอนแรกอ่ะผมบอกเลยว่า มันเหนื่อยนะครับการพลอตอ่ะมันไม่ได้แบบว่าคุณซื้อฮาร์ดดิสก์มาแล้วคุณเอามาขุดเลยได้แบบนั้นมันไม่ใช่นะครับ คุณจะต้องเอาไปทำไอ้ก้อนที่เรียกว่าพลอตนะไอ้ก้อนที่เนี่ยที่มันมีจำนวนของผมเนี่ยเห็นไหม18 7 1เนี่ยเห็นไหม มันจะต้องทำไอ้ก้อนตัวนี้ก่อนนะไม่ใช่คุณเอาฮาร์ดดิสก์เปล่าๆมาแล้วมาขุดนะไม่ใช่เด้อ ทำความเข้าใจแล้วก็ศึกษาไอ้ตัว วิธีการก่อนนะครับ ก็ฝากไว้นะครับให้ลองไปคิดคำนวณกันดูดีๆนะว่าจะเริ่มต้นดีไหมนะครับ ก็วันนี้ก็เอามาเปิดให้ดูเท่านี้นะ แล้วก็ฝากไว้สำหรับคนที่ เริ่มเข้ามาขุดช่วงนี้นะ ถ้าใครทำตามคลิปผมอ่ะก็คือตอนเนี้ย มันมีเหตุการณ์นะครับก็คือ เดี๋ยวผมจะเปิดข่าวสารให้ดูนะตรงเฮลตรงเนี้ย นะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นภาษาจีนนะจะเห็น นะครับจะเห็นข่าวสารที่Chia เขาแจ้งนะ เนี่ยมันมีเหตุการณ์เมื่อ2วันที่แล้วนะครับระบบ Chia มันล่มนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือไอ้บล็อกที่ควรจะเกิด 4,608 บล็อกเนี่ยมันเหลือแค่ 3,500 นะครับ พอมันเกิดเหตุการณ์ล่มอย่างนั้นนะครับบล็อกที่มันลดลงไปถึง 25% เนี่ยมันทำให้ Hpool นะครับเกิด bug problem นะครับ มันเกิดบั๊กขึ้นนะ ก็หลังจากนั้นน่ะการคำนวณรายได้หรืออะไรต่างๆอ่ะมันเพี้ยนหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสาเหตุหนึ่งนะที่ตอนเนี้ยคนที่กำลังเริ่มเข้ามาขุดใหม่เนี่ยแล้วไปดูไอ้ตัวหน้ารายได้อะทำไมมันไม่ขึ้นนะครับตอนนี้ก็ต้องรอเขาแก้ไขนะตอนเนี้ยทีมงานเขากำลังแก้ไขบั๊กอยู่นะก็รอข่าวสารแล้วรอประกาศอีกทีนะใครที่แรงขุดทำตามขั้นตอนครบหมดแล้วแต่รายได้ไม่เข้าอ่ะนะครับมาติดตามข่าวสารกันเองนะ ก็สำหรับผมอ่ะผมยังขุดได้ปกตินะ แต่เพื่อนเพื่อนผมที่กำลังขุดกันอยู่อ่ะมีหลายท่านนะที่อยู่ดีๆแรงขุดมันหายไปอ่ะนะครับก็วันนี้ฝากข่าวสารเพียงเท่านี้นะแล้วก็ฝากมือใหม่นะครับให้คิดนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม